สบายดีเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาถามพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าป่องนั่นเองเนาะที่ว่าเพิ่นมีความคิดอยากไปประเทศไทยพี่น้องเพราะพ่อเฒ่านี่ก็เป็นเพื่อนที่ว่าไปประเทศไทยบ่
ก็ปตมนี่เด้ฮะไม่เขาคงเจ้า
โอ้ปีใหม่ปีหยังเพิ่นก็มาอยู่บ่
มาไอ้พ่อ
มา มาว่ายานี่ มาตอนเพิ่นเอาเอาถอไปห้องหมอดิ
อีหยังจะอยู่ไสนี่เฒ่า
อยู่น้องแหะเด้
โอ้ อยู่หนองแห้งขน้อยอยู่หนองแห้งบ่
พอถอยะพอถอรอยังลงได้
จะบ่ได้ไปบ่ไทยบ่ซะ
อยากไปอยู่ดอกมีความคิดอยากไปอยู่ว่าสิไปหาเงินนั่นแหละ
ผัวไปนั่งผัว
เห็นเขาไปแนวนี้เนาะได้เงินได้คำก็อยากไปอยู่ดอกเพิ่นฝากเงินมาเรื่อยอยู่บ่ที่ว่าไปอยู่ไทย
ถามว่าอายุ
โอ้ยผากกับพ่อปานนั้น
ถามว่าพอปนะเนี่ย
โอ้
บ่ได้ เน็กน้ำเนาะ บ่ได้เขาจะกระเดะเอาเนื้อเนื้อบ่ได้
<laughs> ลูกเราบ่นี่ผู้น้อย
หลาน
หลานบ่
อืมลูกนี่นั่งคนเด้
เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง
บ่ได้ไปไทยอีกคือเอาบ่
บ่บ่ทันได้ไปเด้อไทยนี่หากอยากไปอยู่ นี่พี่น้องเงินที่ว่าทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ
ลานี่ อืม ลูกกบ ลูกลานฮะ
ผลสมเด็จ จ้างจ้างสร้างบ่หรือว่าเฮ็ดเองหรือว่าจ้างคนบ่
จากทาง
จ้างเลยเนาะสิบกว่าล้านไปนะ
โอ้เบิดเป็นเบิดเท่าไหร่ก็นี่แม่เฒ่าเบิดหลายแล้วบ่
หลังเฮือนนั่นสิบล้านห้อยลงให้ก็เบิดหลายตึกแล้วแต่หึงเลยเฮ็ดแต่หึง
แต่เฮิงแล้วลงนะ
โอ้
หาเกลือนะ
เป็นหวดนะเฮ็ด
อันก็แม่นบ่
กันข่อยอือ
เพื่อนเจ้าบ่ไปที่พาไปเบิ่งนะไปย่างก่อน
เฮือนแต่หึง
ไปพ่อเฒ่า
นี่เด้นี่เฮือนใหม่นี่
ไปย่างก่อนเจ้าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
ย่างไปเลยนะสิถ่าย
ให้พ่อเฒ่าพาไปเบิ่งเนาะเพื่อนเพิ่น โอ้เจ้าหามาอยู่นำอันนี้บ่พ่อเฒ่า
อยู่น้ำตะสาว
โอ้ อยู่นำน้าสาวเดี๋ยวพาไปเบิ่งเพื่อนเพิ่นเนาะ เพิ่นตะกี้เพิ่นเป็นพยาธิพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะไปอยู่ห้องหมอบ่ตะกี้
เออ
เพิ่นไปอยู่ห้องหมอ นี่ก็เป็นเพื่อนพ่อเฒ่าเด้อ บ้านนาลานเนาะ
ก็ปตปอง
เลขที่ พ่อเฒ่าป่อง
ว่า
ขึ้นไปได้บ่นี่พ่อเฒ่าใส่กระแจบ่
ปตอันนี้ครับปตเกต อีพ่อรับใส่
โอ้ โอ้ให้เจ้าขึ้นไว้ใหญ่แต่ว่า
โอ้ยให้น้อย
โอ่งบ่ โอ้ ให้แล้วพี่น้องเอ้ย มีเด็กอยู่เด้นี่ให้เจ้า ห้าเก้า เลขยังบ่เฒ่า หนึ่งศูนย์บ่
หนึ่ง หนึ่งศูนย์
สาม หนึ่งศูนย์บ่ หนึ่งหรือเจ็ดนี่
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดเนาะ
ว่าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดศูนย์สามเจ็ดหกศูนย์ ตะกี้จะนอนอยู่นี่บ่พ่อเฒ่า
แต่ข้าวอีแม่เรายังนอนอยู่เลย
โอ้พ่อเฒ่าป่อง
อืม
เจ้าก็มีความคิดอยากไปไทยอยู่บ่
อยากไปหรอ
อยากไปหาเอื้อยเนาะ
เฮ็ดงานบ่ได้มีแต่นอนอยู่นั่งกินนอนอยู่ได้อยู่หรอก
โอ้
สมปูนนั่นได้
สมปูนเฮ็ดงานก่อสร้างสบายบ่
เวลาสมปูนหิวคู่ให้คู่ปูนนี่
โอ้เวลาเขาสิก่อสิหยังหั่นบ่
แม่เพราะ ยายเงินได้เราสร้างแต่งสมปูนกับผมไม่เล่าหิวไม่เล่าเด็กเอาใส่
โอ้ เขาอยู่แผนกสมเนาะ
แม่ตาที่ปูนอืม
แต่ว่าก่ออิหยังแม่นเขาเนาะพวกตัดเด็กตัดหยังนี่เนาะ
อืม
จ้างสร้างเบิดหลายเลยเนาะเพิ่นเนาะ
เออ
เฮือนหลังนี่ก็ไปไทยบ่นี่พ่อเฒ่าเงียบแท้
ว่าเขาเพื่อนนี่เพื่อนก็เจ้า
โอ้เงียบเนาะ
เงียบ
โอ้เขาจะเลี้ยงเป็ดเบื้องเนาะพี่น้อง
รถเด็ก
เบิดเด้อเนาะ เดี๋ยวพี่น้องหลังจากสัมภาษณ์พ่อเฒ่าป๋องเนาะเออพ่อเฒ่าป๋องเนาะชื่อจะป๋องแต่ว่า
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าปอง
พ่อเฒ่าป๋องพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ไทยมีความมักชอบก็สามารถกดไลค์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเนาะ สามารถอันนี้ได้นี่เด้อเฮือนมันก็ เฮือนพ่อเฒ่าป๋อง แต่ว่าเพิ่นมาอยู่นำนำแม่เนาะแม่เฒ่าเนาะ
อยู่น้ำไอ้เฒ่าไข่เจ้า
อยู่นำแม่เฒ่าไข่พี่น้อง
สาว
อยู่นำน้าสาว
อยู่น้ำกูไข่ เพื่อนหมดแล้ว
เฮือนมันก็บ่ทันได้แล้วพี่น้อง
บอกให้เฮ็ดให้ ให้ให้พ่อเฒ่าอยู่ก็ได้เฮ็ดแล้ว
โอ้ นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะพ่อเฒ่าทางหน้าเป็นแนวใดนี่ใส่วงแนวใดเดี๋ยวให้พ่อเฒ่าพาไปเบิ่งเฮือน
เออไปข้างหลังได้ข้างหลังเลย
หลังนี่เนาะพี่น้อง
บ่งามนะบ่ทัน้ได้
โอ
ถ้าได้แล้วสำนะ
เด้น้ำมันก็ทั่งเลย
จอแล้วแล้วนะ
จอแล้วเนาะ
น้ำบาดาล
เพิ่นจอเท่าไหร่เด้น้ำราคา
โอ้ย เบิดหลายอยู่หรอกเบิดหลายละ
โอ้ต้องสิทางยากเนาะแถวนี้เป็นหินบ่หรือว่า
ถ้าเวียจอจะหาสภาจอตัวจะว่าจอเดี๋ยวเลยไอ้ตัวนี้
โอ้จอสิมาจอบ่
อืมนี่ว่ามัวละแก้วจอให้
โอ้ พวกเขามาทางน้ำมันเนาะ
เออ
นี่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนเอื้อยจ้ะแต่ว่าเนาะแต่ว่าเราไปทำงานประเทศไทยเนาะ
ว่า อืม
คือเป็นเพื่อนเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้อง
พอถอว่าสิว่าอยู่
ที่ว่าไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ดินอิหยังก็เขาไหลเบิดเลยเนาะ
แล้ว ร้านข่อยละ
ร้านหน่อยบ่นี่คือแล่นเด้อ <laughs> ส่งอิหยังว่าเฮือนนี่เขาเอิ้นว่าเฒ่าโมเดิร์นบ่
ผมตอบ
วิลลาบ่หรือโมเดิร์น หักวงงามอยู่ดอกวงใหญ่ดีเนาะ
พอขาดเพิ่นสิตาถามเขาจะสิจับ
อ่าโอ้เนี่ยด้านในก็พี่น้อง
อืม
บ้านนาลานเนาะ ไปพ่อเฒ่าขอขอบใจหลายๆเด้อที่ให้สัมภาษณ์มื้อนี้
เออ
มีหยังก็
ขอบใจร้านเจออืม
มาเด่นนำกัน โอเคโอเคขอบใจหลายๆ เมื่อก็เด้อมื้อนี้พ่อเฒ่าเด้อ
เออ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เนาะถามมักถาสอบ
เอาเลยเตี้ยเราเจ้าอ่ะ <laughs> ไม่ต่อไป
เห็นแม่เฒ่าไข่พี่น้อง
เออไม่ต่อไป
เมื่อก็เด้อมื้อนี้เด้อแม่เฒ่าเด้อกลับก่อน ขอบใจหลายๆ เดี๋ยวผมสิขึ้นไปหาเพิ่นเนาะไปเบิ่งวิธีเพิ่นล้างถ้วย ว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง นี่ก็เป็นเฮือนเพิ่นเนาะ อยู่กับผัวสองคนพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นเฮือนเด้อ อยู่กับผัวสองคน
พอเสียงหกเป็นหก
ผัวจะไปไส
บ่มีเด้อ
ยังโสดอยู่บ่นี่ โอ้ผู้สาวยังโสดอยู่พี่น้องเพิ่นล้างถ้วยเนาะ ถ้วยคือลายแต่มื้อนี้ มีแขกมาบ่
แม่น
โอ้ โอ้เพิ่นล้างถ้วยหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เจ้าสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ บ่ผู้สาว
ต้มข้าวเปียก
ฮะ
ต้มข้าวเปียก
ต้มข้าวเปียกแซ่บอยู่บ่ล่ะ
บ่รู้แหล้ว
ข้าวเปียกหยัง เฮ็ดข้าวเปียกหยัง
เปียกขนม
โอ้ เอาที่ล้างถ้วยเพิ่นเนาะ เจ้าอยากไปไทยอยู่บ่
อยากไป
อยากไปเฮ็ดงานหยังคันว่าอยากไป
มีเนาะมีเมียแล้ว
ฮะ
ฮะ
เอ้ยบ่เอิกอยากมีไม้เลยพี่น้องเอ้ย พอได้ติดเพิ่นเนาะ อยากเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหยังคันว่าอยากไปประเทศไทย
ขายกับข้าว
โอ้เพิ่นอยากไปขายกับข้าวพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ฝั่งไทยมีงานก็สามารถ ส่งมาบอกได้เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องการอยากไปเฮ็ดงานอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ขายกับข้าวหรือว่าเสิร์ฟอาหารเนาะเพิ่นมักน้อง เจ้าก็มักอยู่ว่าผู้บ่าวไทย
มัก
เป็นหยังหาเหตุผลเบิ่งเป็นหยังคือมัก
เหตุผลบ่
อ่า
บ่มีหยังแหละมักซื่อซื่อ
มักซื่อๆผู้บ่าวไทยนี่หล่อได เขาว่าผู้บ่าวไทยนี่หล่อได มักนำความหล่อบ่
บ่ บ่ได้มักนำความหล่อ
มักนำหยังเงินบาทบ่ เงินบาทแพงแน่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้พันหนึ่งเป็นถ้าเทียบใช้เงินลาวก็ หกเจ็ดแสนพู้นแหละ โอ้ถ้วยเพิ่นหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเรือนครัวเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเรือนครัวเพิ่นเด้อ ว่าสิมีบ่สินค้าไทยพี่น้อง อ๋อของเพิ่นมีคือกันเด้อพี่น้องเนาะสินค้าไทยนี่ เป็นอันนี้ น้ำมันพืชแม่นอยู่บ่พี่น้องสินค้าไทยนี่คือบ่มีตัวไทย เดี๋ยวสิมีอยู่บ่สินค้าไทยอยู่นี่เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน มีมีพี่น้องนี่เด้ น้ำปลาร้า ต้มสุก ปรุงรสโอ้ แล้วก็มีอันนี้อีกพี่น้องสินค้าไทยของเพิ่นเนาะ อาจิโนโมโตะ โอ้พี่น้องเอ้ยใส่ดีอีหลีจนสิเบิดเด้เนาะคือสิอร่อยอายิโนโมโตะแล้วก็มีหยังหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยอยู่เรือนครัวเพิ่นเนาะแล้วก็มีอันนี้อร่อยต้องสิ่งดีๆผงชูรสหมูนี่แต่ของไทยตัวนี้เป็นยี่ห้ออะเนาะพี่น้องราชาชูรสโอ้มีบักกล้วยนำพี่น้องกินแต่กล้วยเดี๋ยวสิกินบักกล้วยก่อนนี่เนาะว่าสิหวานส่ำใดเนาะเพิ่นเฮ็ดหน่อหมอกหน่อไม้หลายอย่างพี่น้องคลิปนี้ อี พี นี้เนาะถ้ามักก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้หมวกตัวนี้เอามาใส่นี่
ระวังมีดราม่า <laughs> เขาเจ้าแจกตอนน้ำท่วม
ฮะ เขาแจกบ่ โอ้คนไทยเอามาแจก
พอแล้ว
อืมคนไทยมาแจกหมวกให้พี่น้องแล้วก็เอาน้ำท่วมประเทศลาวแห้งเนาะนี่ก็เป็นบ้านสร้างบ่ทันได้เสร็จพี่น้องยังมีแนวคิดอยู่อยากไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยให้มันแล้วเนาะสิเฮ็ดจะเฮ็ดแบบไรก็บ่ฮู้นำอีพ่อคือกันเนาะนั่นก็น้องเพิ่นก็ล้างถ้วยอยู่เดี๋ยวเบิกสิพาไปเบิ่งเอวเอวเฮ็ดหยังหั่นนี่เลยพี่น้องบ้านมีแนวคิดอยากไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเด้อเด้อเพราะว่าอยากได้เรือนเนาะคือบ่ตะปองมีคนไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาปลูกบักหุ่งพี่น้องโอ้นี่ก็เป็นผู้สาวเพิ่นล้างถ้วยเนาะสบายดีเด้อผู้สาวเฮ็ดหยังหะ
ล้างถ้วย
ล้างถ้วยพี่น้องเนาะน้องดาวีนี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงพี่น้องมีทุ่งนาเนาะมีห่านมีหยังเลี้ยงไว้พี่น้องไข่ได้สองหน่วยห่านเนี่ยเกลือพี่น้องลวกไก่ก็ได้ก็ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิกสิพาไปเบิ่งสาวลาวล้างถ้วยนำพี่น้อง <coughs> ว่าจะเป็นจั่งใดเนาะเนาะพี่น้องหลังจากบ่เอิกสัมภาษณ์พ่อเฒ่าป้องแล้วเนาะพี่น้องก็คือเนาะชีวิตเราหั่นแต่กี้หั่นอยู่เรือนเนาะพี่น้องอยู่กับเอื้อยเนาะแต่ว่าเอื้อยเราหั่นไปประเทศไทยพี่น้องเราหั่นบ่สบายก็เลยอยู่กับแม่อูเนาะอยู่กับแม่เฒ่าเราอยู่เรือนกับหลานแบบว่าคันว่าเราสิไปไทยเราก็เว้าอยู่ว่าเราว่าไปก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าสมปูนพี่น้องอยู่แผนกสมปูนเนาะเพราะว่าเอื้อยเราหั่นไปเฮ็ดงานก่อสร้างพี่น้องเนาะหากโดนๆมาบ้านเทื่อหนึ่งแบบว่าเราสร้างบ้านไว้เราไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยพี่น้อง เลาว่าคันเลาก็มีความคิดอยากไปอยู่ประเทศไทย อยากไปเห็นความเจริญพี่น้อง ความรุ่งเรืองศิวิไลซ์เนาะ ของประเทศไทยพี่น้อง ใช้ชีวิต เลาก็ถามเลามื้อเช้าเลาว่า เอื้อยเลาก็ฝากเงินมาอยู่เลาว่าฝากมาเรื่อยเรื่อยอยู่เลาว่า ฝากมาให้เลาใช้นั่นแหละใช้ในชีวิตเลา เลาบ่สบายเลาว่าเลาเบิ่งยาเลาก็ไปหาหมอ ตามที่บ่าวเอิกสัมภาษณ์เลา แต่เดี๋ยวนี้หั้นเลาเซาแล้วพี่น้องเลาเซาแล้ว เลาเซาเป็นพยาธิแล้วเลาสามารถเฮ็ดเวียกได้แล้วพ่อเฒ่าป๋อง แล้วครับพี่น้อง อี พี นี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ จักหน่อยบ่าวเอิกสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆยามแลงพี่น้องอยู่ทุ่งนาเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ หลังจากตะเว็นตกภูแล้วเนาะ เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี สี่เนาะ ถ้ามักถ้าหยังก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้นำเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้ อี พี นี้ เอิกขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย